ข่าวดี จอมพระเดอะซิตี้และหมู่บ้านปราสาทแคปิตอลอำเภอปราสาทร่มรื่น น่าอยู่บนทำเลทองที่ดีที่สุดมองเห็นถึงอนาคต จึงมีโครงการนี้ทุกตารางนิ้วใช้สอยเป็นประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ท่านได้กรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของ เมื่อผ่อนชำระครบตามสัญญา ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอ เดินทางสะดวกเหมาะทุกไลฟ์สไตล์ บ้านหลายหลัง โครงการรัฐบาล ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนระยะยาว ชำระผ่านธนาคาร อาคารสงเคราะห์ มีจำนวนจำกัด ไลฟ์สไตล์ที่คุณเลือกได้ ยูนิตไม่ถึงล้าน ผ่อนถูกดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนระยะยาว สนใจเข้าชมโครงการ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณมุก 089 585 6699 หรือคุณรัฐ 093 325 2339 รีบหน่อยนะครับ จอมพระเดอะซิตี้และหมู่บ้านปราสาทแคปิตอลไลฟ์สไตล์เลือกได้ในแบบคุณ